พี่โขมมันก็เป็นเจ้าพ่อหนัง trailer หนังบู๊อยู่แล้วเนาะใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่ใช่หนังบู๊
มันก็ มันก็มาทางเออมาทางเขานะ
หนังแอคชั่น สวัสดีครับอืมพี่โจ๊กฮะ
สวัสดีฮะอ่านี่เอิร์ตี้ครับ หนุนโต้งอ่าเจอกับเรา
ตรงจ้ะ สามคนอ่าเราจะเป็นแก๊งแอดอิน
แก๊งเรา แก๊งแอดอินอ่าแอดอิน
เออ
แอดอินตอนนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีอ่าแอดอินเป็นครีม
<laughs> มาอีกแล้ว
อ่าเป็น ผลิตภัณฑ์
<laughs> เป็นไงพี่
ประเทืองผิวมีสามสูตรสาม product
ครับผม
มีเซรั่มครับมอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดดครับ
อ่าเซตเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามาแจกอ่าเดี๋ยวเรามาแจ้งให้ทราบวันไลฟ์สดเราก็จะมีแขกรับเชิญมาด้วย
เออ โอ้โหสุดยอดก็คือคุยไปเรื่อยเรื่องหนังนั่นแหละ
เออเป็นผู้เป็นผู้กำกับซึ่งมีความรู้เยอะกว่าเราเยอะเลย
เออ
ผู้กำกับหนังตัวจริงเสียงจริงอ่าวันนี้เรามาดูตัวอย่างซีรีส์วันนี้เป็นซีรีส์
<laughs> เออเออ อ่ะ ซีรีส์ใน Netflix ครับ
เป็น original Netflix ไทยนะครับอ่าเป็นซีซั่นสองละ
อ่า ภาคต่อป่ะ
BangkokBreaking
อ่า
อ่าพี่เวียเล่น
พี่เวีย
ซีซั่นหนึ่งเนี่ยเขาโดน complain ว่า
เป็นไง
ตัวอย่างมันดูจะต้องเป็นแอคชั่นปรากฏปรากฏว่ามันไม่แอคชั่นเท่าไหร่แฮะ
อ๋อ มันออกเป็นดราม่าใช่ไหม
มัน มันออกเป็นดราม่าเป็น trailer หน่อยๆนึงอะไรเงี้ยก็ก็มีคน
อืม อืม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 
complain เขาค่อนข้างเยอะ พวกสตรีมมิ่งเวลามันเซ็นสัญญา
อืม
มันจะดูจากซีซั่นหนึ่งก่อนนะว่าถ้าเรตติ้งคนดูถึงถึงยอดอ่ะมันถึงจะอนุมัติให้ทำซีซั่นสองอันเนี้ยซีซั่นหนึ่งคนด่าเยอะแต่ดูเลยได้ทำซีซั่นสอง
เยอะ อ๋ออ่าอ่าอ่า
แล้วเขาลือว่าซีซั่นสองเนี่ยอ้าวมันด่าว่าไม่แอคชั่นใช่ไหม
จัดเต็มเลยเหรอ
เขาลือกันอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราดูตัวอย่างกันเขาเป็นพระเอกนะเว้ย
อ่า มา
Complex Heaven on Earth.
อะไรเนี่ยมีประท้วงด้วย
พี่พิงว่าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อ้าว
พิงเราเพิ่ม
พอเอ้ยพอมีอายุแล้วเขาดู character เขาชัดขึ้นนะ
ทางมูลนิธิรวมพลังใจได้ตัดสินใจให้คุณ พักงานอย่างไม่มีกำหนดเวลา
อ๋อยังเป็นมูลนิธิอยู่
มีข่าวว่า
ครับ
พี่พิงพี่พิงเขาจะทำบุปผาราตรีภาคใหม่แล้ว
รีบูทเหรอ
หก
ไม่รู้ reboot หรือว่าเป็นภาคใหม่อะ
ห้า
ที่ทอมยุทธเลอร์ตอนนี้ทำหนังไม่ได้คนแอนตี้
อ๋อ ล่าสุดเราก็ไม่ได้ดูนะเนตรนารีอ่ะ
ก็ไม่ได้ดู
พี่ดูสัญญาแน่นะ
เออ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 
เฮ้ยคนตะกี้คือดูสัญญาใช่ไหม
ใช่ครับที่
ใช่ใช่ใช่นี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 ่
เนนานี
เฮียแม่งเหมือน
ในรถอ่ะเป็นโจรเป็นโจร
เหมือนในนั้นเลยอะโอบอยอะเฮียทรงผมอย่างนี้เลย
อ๋อใช่
โอบอย อ๋ออ๋ออ๋อ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ฮะเหมือนพระเอก
ใช่ใช่
ผมไม่มีอีกทางหนึ่งเข้าใจไหม
โอบอย พี่ดูกูเพิ่งดูรายการอะไรที่เขาไปออกกันนะเนี่ยเขาอายุหกเขาอายุหกสิบเอ็ดแล้วนะ
เออ เออเออใช่ใช่ เมื่อเมืองเทวดาใครพี่เจมส์เหรอ
มันน่าจะ
เหมือนพี่เจมส์เลย
background ตอนเขาประท้วงปิดถนนกันหรือเปล่าวะไม่ไม่ถึงเอามา
เราจะยอมแพ้ไม่ได้
น่าจะเอาเรื่องราวนั้นมาทำอ่ะ
เอาเอา background เอา background นั้นมาเล่า
อืม
คือพระเอกมันเป็นพวกกู้ภัยอ่ะ
คุณขับหนีไปเลย
อืม ก็ดูแอคชั่นเยอะนะ
พี่ไม่กลัวเหรอ
เรายังยืนยันนะพี่เวียดูดีในหนังทุกเรื่อง
กลัว ผมว่าผมช่วยคนอื่นรอดได้ด้วย
อืมอืม
มันก็แค่ดีกว่า
ดูหน้าดูเอ้ยผู้หญิงนี่ว่าแล้วโฟอีฟ
เนี่ยมายโฟอีฟ
โอ้ยมีพี่เดย์เล่นด้วย เดย์เล่นหนังดีนะ
อืม
เดย์ไทเท
ครับ
ตอนนั้นที่เล่นกับองซานซูจีป่ะ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
จำไม่ได้เลย
พาเด็กไปคืน
เรื่องไหนเรื่ององซานเหรอ
พี่เดย์พี่เดย์พี่เดย์อะ เล่นหนังเรื่ององซานซูจีนะ
หนังฮอลลีวูดใช่ไหม
อ๋อเหรอ
หนังฮอลลีวูดเออ ดูดีเลยอะเล่นเป็นคนพม่า
กูอยากจะให้พ่อแม่กูรับกูอย่างนี้จัง
เนี่ย
อืมดีนะ
ฝ่านรกเมืองเทวดา ยี่สิบหกกันยาพี่ดูแล้วว่าไง
อะอะไรตัวอย่างเหรอเฮ้ยโอเคดูดีนะพี่ดูดีนะดูดีนะน่าดู
พี่ดูแล้วว่าไง เออ เนาะ ดูน่าจะเดือดนะดูน่าจะน่าน่าจะแอคชั่นนะ
ใช่
กูว่าพี่โขมเขาคงแบบมึง
อัดอั้นเหรอ
มึงว่ากูไม่แอคชั่นใช่ไหมมึงรู้ไหมกูทำขุนพันธ์มาแล้วเว้ยอะไรเงี้ย
แต่แต่แต่อย่างที่พี่บอกซีซั่นหนึ่งมันอาจจะดูดราม่าออกแนวดราม่าไปเยอะ
อ่า
อืม
อ่าอ่า
แต่ก็ดีเขาเข้มข้นอันนี้ดูแบบแอคชั่นเยอะ
แต่แต่แต่ก็ไม่รู้นะถ้าดูจากตัวอย่างเราเราเข้าใจว่าเราเข้าใจว่า
เป็นไงพี่ อืม
background หนังอ่ะมันอาจจะเป็นตอนที่ประท้วงปิดถนนลงถนนกันหรือเปล่าวะ
อะไรแบบนั้นอืมไม่ก็
แต่พอเอาพอ
อาจจะเป็น set up เหตุการณ์ใหม่อ่ะดูดูเดือดนะดูเดือดนะ
เฮียดูเป็นเอ้ยดูเป็น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โหโอบอยมากเลยอ่ะ
กงยูเลยนะ เนี่ย
เฮีย
<laughs> เออ
แล้วจริงๆล่าสุดพี่เวียเขาให้สัมภาษณ์นะว่าเขาจะไม่เล่นละครแล้วนะเขาจะเล่นแต่ซีรีส์กับกับหนังนะ
ครับ
อ่า
เพราะเขาเขา
ไม่พี่ก็ละครเขาไม่มีแล้ว <laughs> ช่องสามก็เลิกทำละครไปแล้ว
เขาอยู่ช่องเจ็ด
ไม่ใช่หมายถึงอะทุกช่องอะ
เขาเขาวันนั้นกูฟังสัมภาษณ์เขาเขาก็ยังมีสัญญากับช่องเจ็ดอยู่อีกสองสามปีเหมือนกันนะแต่แต่เขาก็บอกเขาไม่เล่นละพี่โขมมันก็เป็นเจ้าพ่อหนัง
อืม อ๋อเหรออืม ไม่รับแล้ว
trailer หนังบู๊อยู่แล้วเนาะ ใช่ไหม
อืมอืมใช่ใช่ใช่
มันก็
หนังบู๊
มันก็มาทางเออมาทางเขานะ
หนังแอคชั่น ครับ
ครับ
น่าจะเข้ามือเขานะ
ยี่สิบหกกันยาบ้านใครบ้านมัน
อ่าที่ Netflix
ทุกคนน่าจะมีแหละน่าจะมีติดแอป
อืม เราว่า
มือถือไว้อยู่แล้ว
เราว่าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
คนเรามี Netflix มือถือตอนนี้ถูกมากนะเจอกัน Netflix ยี่สิบหกกันยายน
ครับผม จ้ะ
ใครดูแล้วมาคุยกันว่าชอบไม่ชอบเนาะ ชอบซีซั่นไหนมากกว่ากัน
<laughs>